หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านให้เคล็ดลับประตูทางลัดสู่จิตที่ปล่อยวางค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาท่านสยายสาธรมมิกะท,ทั้งหลายเวลานี้การเวลาที่จะเจริญเพระกรรมฐาในใกล้ข้ามแล้ว ขอท่านหลายเตรียมตัวเตรียมใจรวบรวมกำลังใจให้ทรงอยู่ในรมของบารมีสิบทัศนตรวจใจดูว่าบารมีสิบทัศของท่านมีการครบถ้วในใหรือไม่เพียงใดรนบริการหนึ่งจรณะสิบห้าบริการเป็นข้อวัดปฏิบัติ ที่บรรดาพิสุสมัมนเณีแล้วบาโศบาศิกาทั้งหลายจะต้องประพฤติปฏิบัติท่านลงใคร่ครวุญว่านับตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาถึงเวลานี้เจรณะสิบห้ารายการของท่านมีค,บครบถ้วนหรือไม่เพียงใดแต่หากว่าไม่มีการควบถ้วนแล้วก็ค่อยโปรดระมัดระวังควบคุมกำลังใจอยู่ให้เป็นปกติ สามารถควบคุมบารมีสิบราการกับจรณะที่พ่าครบถ้วนมิฉะนั้นแล้วการอุปสมบทปรรพชาชาหรือว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ของท่านอย่าพลาดความหมายนั่นก็คือต้องลงอบายภมูมมอันนี้เป็นคติขมันดาท่านหลายที่ต้องคิดย่อยไปเสมอสำหรับต่อนี้ไป ก็จะได้คุยกันเรื่องก่อนเจริญพระกรรมฐา,านวันนี้ขอภาวะการตายของผมครั้งที่สามมาเล่าให้ท่านท่านหลายฟังเพื่อเป็นนิทัศนะรูว่าคนทุกคนนะ่ะต้องตายด้วยกันทั้งหมดอย่าเพิ่งคิดว่าเราจะไม่ตายแต่ดูว่าเมื่อตายแล้วนี่สิ เราจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่พระเขตที่จะตายก็มีอยู่ว่าอบายภูมิสีหรือว่าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติรชันหรือว่าเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเบญดาเทวบดาเกิดเป็นพรหมหรือว่าไปะนิพาน การที่จะไปเกิดในที่ทุกสถานตามที่กล่าวมามันไปได้ด้วยอำนาจการกระทําของเราถ้าอารมณ์จิตคิดชั่วที่อย่างเดียวเราก็ไปเกิดในอบายภูมถ้าอารมณ์จิตคิดดีก็ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างหรือว่าปายนิพพานวันนี้ขอนําเรื่อง ที่การที่ผมต้องเข้าถึงความตายวาระที่สามเป็นอันว่าคราวนั้นหลังจากการตายวาระที่สองผ่านมาภารกิจก็เต็มไปด้ความหนักมากทั้งการก่อสร้างการบริหารงานทุกอย่างโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งชาวบ้านทัญหางานให้ใช้ให้มาก ถึงแม้เวลาจะป่วยไข้ไม่สบายท่านก็อยากจะใช้พระเวลาเช้าพระจะทำบัตรสวดมนต์ชาวบ้านท่านก็อยากใช้เวลาเย็นพระเยทำบัตรสวดมนต์คนชาวบ้านท่านก็อยากใช้กลางคืนเวลาจเจริญสมถกรรมาฐานวิปัสสนากรรมาฐานชาวบ้านท่านก็อยากใช้แลวว่าถ้าใช้ไม่ได้ท่านก็โกรธ ดูสภาวะเหมือนกับว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเป็นลูกจ้างของชาวบ้านในเวลานั้นอาศัยที่ผมได้ศึกษาจริยธรรมจากหลวพ่อปา,านบัรบานมุโคออำเภอเสนาจังหวัดพนครเสียยุธยาพอมีความเข้าใจในเรื่องของจิตมีความรู้สึกว่าผมเองมีภาระหนักมาก โดทั้งมีความคิดเห็นว่าการเป็นคราวาัสมีความสบ,บายมากกว่าอะไรเพราะว่าถูกชาวบ้านใช้ทั้งกลางวันกลางคืนงานประจำในสมณกิจก็ต้องทำงานปกครองก็ต้องทำงานก่อสร้างก็ก่อสร้างคราวเดียวหลายวัดมันก็หนักมากอยู่แล้วแต่ว่าชาวบ้านท่านก็ยังขยันใช้ การใช้พระบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าชาว่านเขาไปหาพระกันหากว่าท่านทั้งหลายได้เจตุปฎิยายานท่านจะทราบว่าบางคนที่เข้ามานี่สภาพอาทิตสมานนกายเต็มปฏิการไฟเผา หรือว,ว่ามีการผูกเครื่องพันธนาการมีอสันพาวุธสับฝันคนประเภทนี้อารมณ์ใจจะไม่มีความสุขเพราะนั่นอารมณ์อธิสมานในกายของเขาเป็นอาบายภูมิไปแล้วเลยก็มานั่งคิดว่าไฟเขาลุกท่วมตัวภายในถ้าเราจะไม่ทำให้เขาตามที่เขาต้องการถ้าเขาโกรธไฟมันก็จะลุกมากกว่านั้น ถ้าทำให้ไฟก็เสริอไม่กันเพราะในฐานะที่ใช้พระไม่ได้มาด้วยความเคารพนับถือ <c oughs> แต่ก็ได้พยายามค่้ยความไม่ตาจึงทำให้แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเลิกถือว่านี่ที่จะต้องชำระแบบนั้นไม่มีจึงถือระเบียบเป็นสำคัญ เวลาใดเป็นเวลารับแขกเวลาใดเป็นเวลาทํางานประเภทไหนจะรักษาเวลานั้นโดยเคร่งครัดและจะไม่ให้อภิสิทธิ์แก่ใครทั้งหมดหรือต้งนี้ถือว่าหมดกิจแล้วหมดภาระที่จะพึงทํามีภาระอยู่อย่างเดียวคือการทรงชีวิตอยู่เพื่อให้ธรรมะแก่บ,บรรดาท่านพุทธบริษัทเท่านั้น ฉันั้นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องท่านเนื่องเข้ามาแล้วก็จะถูกปฏิเสธทันทีอันนี้ก็เพราะว่ามันไม่เกิดคุณไม่เกิดประโยชน์เป็นอันว่าภาระในคราวนั้นผมหนักมากผมกำลังป่วยเกือบจะเดินไม่ไหวแต่ปีเดียวกันต้องสร้างอุโบสถดทั้งสองหลังพร้อมกัน ผมก็พยายามเร่งรัดคิดว่าชีวิตจะไปไม่รอดเดินเกือบจะไม่ได้อยู่แล้วเร่งรัดในการก่อสร้างพระโมสดสองหลังเสร็จภายในปีเดียว <c oughs> เมื่อทำการฝังลุนิมิตเสร็จทำเดือนเดียวกันหลังจากนั้นก็เดินทางเข้าโรงพยาบาลทันทีการเข้าโรงพยาบาลคราวนี้ ความจริงขณะที่ไปก็รู้สึกว่ามีแรงแต่พอเข้าไปถึงโรงพยาบาลท่านผู้โดยการมาพบหน้าเขาท่านถามว่ามาทำไมก็ตอบเพีงว่าต้องการให้หมอตรวจโรคไม่ทราบว่าร่างกายมันเป็นอะไรท่านก็จุงมือเดินไปห้องคนไข้เป็นห้องพิเศษ ท่านก็บอกว่านิ่มนตนนอนในห้องนี้ก็บอกกับท่านว่าวันนี้ต้องการให้หมอตรวจโรคก,ก็สั่งยาไม่ใช่จะมันนอนที่โรงพยาบาลท่านพูดในการผู้มีจิตอารีท่านบอกว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลไม่ใช่วัดอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่หมอเวลานี้ท่านเป็นคนไข้ท่านต้องปฏิบัติตามคำสั่งของหมอยังจะกลับวัดไม่ได้ จึงกว่าหมอจะสั่งให้กลับเป็นอันว่าในเมื่ออยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องตามใจท่านวันที่ไป่อะกรอนที่ไปก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรแต่ความจริงหมอเห็นหน้าแล้วท่านตา <c oughs> พอตกเวลากลางคืนอาการประหลาดทางร่างกายมันก็ปรากฏ นั่นคือการจุกเสียกแน่นมันเกิดขึ้นในเวลาประมาณใกล้ๆอย่าสองทุ่มมันจุกมันเสียดมันแน่นขึ้นมาเต็มหน้าอกจนเกือบจะให้ใจไม่ไหวก็ต้องอาศัยอนาปานุสติกับมฐฐานเข้าคม่มออกำหนดจับลมห้ใจเขาออกให้มีอารมณ์เป็นฌานถ้าจิตเป็นพอจิตเข้าถึง สมาธิอันดับที่สุดก็ปรากฏว่าไม่รู้สึกว่ามันมีทุกขเวทนาต้องทรงอาการอยู่อย่างนั้นจนกว่าทางร่างกายมันจะคลายตัวเมื่อเวลาผ่านไปชั่วโมงเศษเศษมันก็หายอาการจุกเสียก็หายคนเลิกก็ถอนสมาธิใช่อารมณ์ใคร่คควนอารมณ์จิตตามปกติ แต่ขอบ่อย่านสาบว่าพอผมเดินเข้าโรงพยาบาลในขณะเดียวกันนั้นก็มีความรู้สึกอย่ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายสำหรับเรามันต้องตายแน่ทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีสำหรับเราเวลานี้พ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเวลาที่มีคนเขาไปเยี่ยม เขาไปถามเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ก็เลยบอกให้เขาทราบว่าเรื่องอื่นห้ามพูดเวลานี้มาเยี่ยมคนไข้จะถามได้อย่างเดียวว่าอาการมันเป็นยังไงบ้างเรื่องทรัพย์สินเรื่องญาติเรื่องพี่เรื่องน้องห้ามพูดทั้งหมด <c oughs> ้เวลานี้ไม่มีอะไรทั้งหมดแม้แต่ร่างกายนี้มันก็ยังจะตายแล้วจะห่วงอะไรก็ทรัพย์สมบัติ <c oughs> หรือว่าจะไปสนใจอะไรก,กับญาติพี่น้องและเพื่อนผู้ความจริงการป่วยคราวนั้นก็ยังมีบุคคลผู้เห็นแก่ตัวไปใช้อีกใช้ตรวจนั่นตรวจนี่ก็นุกรู้สึกสงสารคนผวกนี้เม่อยู่ดีๆไม่ครอบรอบชอบลงนรก พอเขาเอ่ยเอ่ยฝากใช้ก็เห็นว่าอาทิตมาในกายของเขามีไฟค่วมขึ้นมาทันที <c oughs> นี่เป็นอันว่าท่านผู้นั้นเป็นอบายเป็นสัตว์ในอบายภยยูะแ,แล้วก็ทําให้แต่ว่านี่การป่วยเคลื่นขึ้นมาวันที่สองเวลาเดียวกันอาการจุกเสียดมันก็เกิดขึ้นเหมือนวันที่หนึ่ง ก็ต้องรวบรวมกำลังของสมาธิในด้านอนาปานุสติกรรมฐานคมอารมณ์พอจิตเป็นสมาธิความรู้สึกในวูทุกเวทนามันก็หายไปพอถึงวันที่สามเวลาประมาณทุ่มเศษมีความรู้สึกว่าเจ้าการป่วยอย่างนี้มันจะต้องปรากฏอีก ยังได้เรียก,ยกพยาบาลมาคอยไขเตียงในอยู่ในสภาพน่งมีหลังเพียงสบายแล้วบอก้พยาบาลออกจากห้องไปแต่ก่อนที่แกจะออกจากห้องบอกว่าคอยใส่กุญแจข้างนอกไปด้วยเป็นอนุว่าก็เลยตั้งท่าซิก่อนเลรงว่าเจ้าจุกเจ้าสเสียดมันจะมา การตั้งท่าก็คือจับอารมณ์เป็นสมาธิด้วยนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบก,กันพอเริ่มใจสบายก็ปลดอารมณ์ลงมาถึงอุปจารสมาธิพิจารณาทุกขของร่างกายว่าที่องค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าธาตีวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์นี่มันเป็นของจริง เชื่อว่ามิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มันก็จริงเมื่อนมีทุกขังก่อนจะตายมันเป็นทุกข์ก็จริงเป็นอันว่าขันห้านี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ขันห้ามไม่ได้อำนวยประโยชน์ความสุขให้แก่เราเลยเมื่อมีความหยาดรู้สึกอย่างนั้นใจสบายที่ว่าถ้าขันห้าม,มันจะพังเส้นได้เวลานี้ก็ดี เราจะได้หมดสภาวะแห่งความเป็นทาสวันนี้เมือขันห้ามันทรงอยู่เราก็เป็นทาสของกินเหลสตันหาวาทานและกศุศลกรรมอยู่ตลอดไปต้องปรนเปรือมันด้วยบริการทั้งปวงบริหารตัวของตัวเองยังไม่พอยังจะต้องรับใช้นอกรีบนอรอยของคารวาสที่ไม่มีจริยธรรม หรือว่าไม่มีมันญ,ญาติอยู่อีกอาการอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปถ้าคันห้ามันทางเราพอใจและขึ้นชื่อว่าขันห้าอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพราะมันเป็นทุกข์ขึ้นชีอว่าสมบัติใดๆที่มีอยู่ในโลกไม่จะไม่มีสำหรับเราอีกเออขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราไม่ต้องการ หลังจากนั้นก็คุมกำลังใจให้เป็นสมาธิจิตก็มีอารมณ์สงบความจริงจิตเข้าถึงจุดสงบรวดเร็วมากมีความสุขมีความเอิบอิ่มร่างกายมันจะเป็นยังไงจิตไม่รับรองไม่รับสราบ มาตอนนี้พอมีอารมสบายใจมีความสุขใจมีความปลอดโปร่งร่างกายเน่มันจะจุกมันจะเสียดไม่รับรู้ไม่รู้มันเสเลยเวลานั้นก็เห็นภาพท่านท่านหนึ่งเป็นพรหมสวยมากเพราะว่าเรื่องของเทวดาและเรื่องของมมนี่ผมฝึกมากับพ่อปานมันเป็นอาการชิน <c oughs> ไม่มีอะไรเป็นของแปลกลพระพบกันจนชินในขณะนั้นก็รู้ว่าพรมท่านวนั้นคือสามบดีพรมท่านมายืนอยู่ขคนหนาท่านก็เรียกบอกว่าสัมภเกสีเวลานี้สมเด็จนิมนท์ท่านให้ไปพบพอท่านพูดอย่างนั้นก็เลยบอกว่าเอา้าตกลง ไปก็ไปสมเด็จไหนท่านผู้ฟังไม่ต้องรับทราบอย่าไม่บอกท่านว่าสมเด็จท่านผู้นั่งคือใครเมื่อท่านเดินไปก็ตามท่านไปแต่พาะอีกกายอีกกายหนึ่งมันออกจากกายเนื้อรู้สึกว่ามันมีความสวยสดงดงามมีความปลอดโปรง่งมีความเบามีกายใสลสัศมีกายผ่องใสมาก กว่าตามการตายครั้งที่สองยังได้มีความรู้สึกว่าภารกิจของเราที่มากเวลานั้นรู้สึกว่าการจเจริญกรรมฐา,านในแบบนั่งสมาธิใช้เวลานานๆจะไม่มีเลยมีแต่อารมณ์ใจปกติที่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนนจจิงเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็ถ้าเราไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ในที่สุดสภาวะทั้งหมดมันจะสลายตัวใครเขาจะด่าเขาจะสนเสริญไม่สนใจสร <c oughs> ้างใจสบายไว้เป็นปกติถือว่านะืทีโลเกอัน,นินิงที่โตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกเรื่องการนินทานว่าร้ายนี่ผมไม่สนใจมันนาน มันมีความสุขใจเขาจะว่าเขาจะชมก็ะชางเขามันเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเรามีอย่างเดียวรักษากำลังใจให้เข้าถูกตามแบบเฉบับพระองค์สมเด็จตัมมาสมุทธเจ้าที่สอนก็มีการคุมบารมีสิบมีจรณะสิบห้าเป็นสำคัญแล้วก็ทำลายนิวรณ์ห้าบริการพวกคุมารมตาจริต ตามนิองค์สมเด็จพระธรรมศามิตรสรงสอนอันนี้ผมทำผมได้เสมอถือว่าเป็นอารมณ์ปกติไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักจะคุยอยู่จะทำงานอยู่ปกติผมไม่ปล่อยอารมณ์แม้จะทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ยิ่งดีเป็นโอกาสมากเมื่อท่านคมท่านผู้นั้นพาเดินชมสวรรค์ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงสวรรค์ชั้นที่หกแล้วก็ผ่านรูปแรบรมตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่แปดต่อชั้นที่กเก้าเวลานั้นดูมันว่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเวลาขึ้นไปถ้าเออชี้ไปทางท้ายมือท่านบอกว่าดินแดนทางท้ายมือนี้ที่อากาศแปรดูระยะคล้ายกับเพชรทอแงสงพระอาทิตย์ <c oughs> สะท้อนแสงพระอาทิตย์ท่าราวาไปหมดท่านบอกด้านแดงของอรูประพรมรูประพรมนี้ไม่ได้อยู่เหนือรูประพรมขึ้นไปเป็นแดนอีกแดนหนึ่งทั้งหากและท่านก็ชวนชมมาชมเกศของผมทั้งหมดถึงผมชั้นที่สิบหกและท่านก็ชี้ให้ดูท้องฟ้าต่ำๆท่านบอกว่าสมเด็จจุู่บนโนน,อน หั้นขึ้นไปแต่พูดเดียวก็แล้วกันความจริงการขึ้นไปตั้งแต่ต้นถึงผมชั้นที่สิบกรู้สึกว่ามีแรงดีมาก <c oughs> แต่ว่าตอนที่จะขึ้นไปต่อไปนี้สิเมื่อก้าวเท้าขึ้นไปทีแรกรู้สึกหมดแรงเหมือนกับคนไม่มีกำลังกายจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าได้รับคำว่าเป็นคำสั่ง ก็เดินไปอย่างคุณโผผีโผผีขึ้นไปก็ไปพบอาคา,า,ารหลังหนึ่งพื้นเลยรู้ว่าพื้นที่ดินเรารู้ว่ากำแพงแก้วมีสุ้มสวยสวดงดงามมากด้านนอกประ,ประตูหน้าหน้าซุ้มประตูนะเหมือนกับประตมวัดนี่แหละแต่มันสวยกว่ามากมีพรมสี่าน ด้านในก็มีพรมสี่ท่านพรมแท้แลอไมมแท้ผมก็ไม่รู้เห็นแต่ตัวเหมือนผมแต่สวยมากเดินเข้าไปภายในดูพื้นที่เดินเหมือนกแก้วผสมทองเดินเข้าไปพบอาคารสามหลังมันสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าดินแดงของอ่าผมชั้นที่สิบหก ทึ่งบรรดาสวรรค์ระพมแล้วท้าพมชั้นที่สิบหกนี่สวยมากแต่ว่าที่นี้สวยกว่านั้นการเดินไปมันหมดแรงก็เดินไปถึงข้างหน้าอาคารสามหลังคล้ายๆกับหอละฆังที่ก็สวยสดงดงามเป็นที่เษษที่เป็นนอนลงแต่ไปที่นั้นดูพื้นคล้ายๆแก้วผสมทองไปหมดทั่วบริเวณ ขณะนิ้นนอนลงไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็พอดีตาเห็นพระองค์หนึ่งเดินมาทางด้านทิศตะวันออกเปล่งฉับพันรางสีรละมมีอุเบการสวยสดงดงามมากท่านเดินเข้ามาทางกำแพงไม่ได้เข้าทางประตูมีความรู้สึกว่าท่านจะเข้าได้ยังไงก็พอดี พอท่านเดินมาถึงกำแพงกำแพงมันก็แยกตัวหดเข้าไปเป็นช่องให้เดินเข้ามาท่านเลยมาแล้วกำแพงมันก็ติดกันก็รู้สึกแปลกใจท่านมาถึงได้กามานั่งลงที่ผมนอนผมก็เลยลงมาข้างลลังธรรมสการท่านท่านก็ถามว่ามีความรู้เคยคิดมาไม่ว่าอยากจะมาพระนิพพาน ตอนนั้นใครๆเขาก็ว่านิพพานศูนย์กันทางนั้นผมกันเลยบอกเส่นว่าเพราะผมไม่มีแรงผมไม่เคยคิดที่จะมานิพพาน,นท่านไั้นบอกว่าเคยรู้เคยมีความเข้าใจไม่ว่านิพพานนั่นอยู่ที่ไหนแล้วกราบเรียนที่ว่าไม่รู้ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร ก็ตอบว่าไม่รู้ท่านถามว่าพรหมชั้นที่ดิบหกรู้จักไหมก็บอกว่ารู้จักเขาผ่านมาแล้วแต่ก็เลยบอกว่าถ้าเลยพรหมชั้นที่สิบหกเขาเรียกรว่านิพานนิพัน์นไม่ใช่มีสภาวะสูญนิพัน์นเป็นคาว่างอย่างเย่งสําหรับกิเลสนิพาน์เป็นแดนที่มีความสุขท่านก็ย้ำถามอีกว่าอยากจะมานิพันธ์ไหม ก็ตอบ่านบอกว่าไม่เคยอยากจะมาเพราะไม่เคยคิดไว้คําว่านิพานนี่จะถึงได้ในชาตินี้นี่ขอเล่าลัดๆเพราะเวลาเหลืออีกสองสามนาทีท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นว่าเดี๋ยวจะรู้ท่านก็ชีด้ดูท่อนไม้สิท่อนสันส้นๆเป็นไม้บางๆสันส้นๆก็เรียกพระมาก้าวออก มีหลวงพ่อปานอาจารย์เปอง,องค์ที่สามพระเก้าองค์มาถึงก็หยิบไม้องค์ละท่อนละท่อนละท่อน,อนแบกเดิเนไปอย่างสบายไม่รู้สึกว่าหนะักไม้มันสิบท่อนก็ลีหนึ่งท่อนท่านก็สั่งบอกว่าถ้าชิ้นนั้นเธอจงแบกไม้ท่อนนั้นผมก็เลยตอบท่านบอกแบกไม่ไหวท่านก็บอกว่าไหวหรือไม่ไหวก็ต้องแบก ผมเข้าไปได้เขาตั้งท่ายักแย่ยักยันคิดว่าไม้มันจะหนักก็จับเ้าจริงๆไม้มันเบาเหมือนกันดาษเอาขึ้นบา่ารู้สึกว่ากําลังไม่ทราบปมาจากไหนเดินแบบสบายจะตามพระผู้นั้นไปพอเดินไปได้หน่อยหนึ่งท่านก็เรียกมาบอกว่าไม้วางซืก่อนท่านบอกว่ากําลังใจของเธอเนี่าตั้งใจจริงๆมานิพพานได้ในชาตินี้ แต่ด้วว่าเธอยังจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ต้องกลับไปก่อนเวลานี้เธอสนใจในสมาบัติคือสมถะภาวนามากกว่าวิปัสนาภาวนามีวิปัสนาภาวนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพเวลาที่จะเข้าเขตนี้จึงไม่มีกําลังกลับไปตั้งใจฝึกฝนในด้านวิปัสนาภาวนา แล้วในที่สุดจะมีโอกาสมาในที่ได้แล้ว่าท่านแนะนำสั่งสอนมาเขากล่าวไปโดยย่อว่าจงย่าคิดยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกร่างกายก็ดีญายก็ดีพี่ก็ดีน้องก็ดีพ่อก็ดีแม่ก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างจงอย่ายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อเราวางภาระในขันห้าเส้นได้แล้วแล้วก็วางภาระทุกอย่างในโลกเช้นได้หมดคนประเภทนี้เมื่อสิ้นชีพสังขารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องเข้าถึงพรนิพพานทุกคนอรหันตดาท่านพุทธสาวสนนกชชนและเพื่อนสารธรรมิกาวันนี้ต้องยอมมากเพราะเวลาไม่พอ สำหรับวาระแห่งการตายครั้งที่สามท่านได้เริ่มบอกกันมากะหวังว่าพอจะเป็นแนวทางของท่านหลายที่จะมีความเข้าใจในการประพฤติธปฏิบัติสมณธรรมว่าไม่ต้องไปนั่งหลับตาเปยงเสมอไปเวลาลืมตามีความสำคัญให้วางภาระของสังขารทีห่หมดอย่าไปยุ่งกับมีวรห้าประการ แนวตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานมิปสัสสนากรรมฐานผลพระนิพพานย่อมจะมีการทันได้สูงความปัรถนาสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเวลาก่อนวกรรมฐานนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วขอทุกท่านผู้รับฟังย่อมมีความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลหากประสองค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสงความปารถนาจงทุกประ